นี่ครับผมปรีชาซากอง
สวัสดีค่ะ สุภรณ์ซากองค่ะบ้านสวนศุภรณ์ค่ะ เราสองคน เอ่อ ทำสวนเกษตรผสมผสาน เอ่อ ปลูกผักผลไม้ เอ่อเป็นพืชเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอย พอหลวงที่ว่าให้คนเราเอ่ออยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงทำ รายงานส่วนผสมไงที่ว่าปลูกผัก ผักพื้นบ้านผักเอ่อที่ว่าสามารถขายได้ทุกวัน ที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าสามารถเอาไปขายได้เราจำหน่ายเองที่สวนเพื่อนเพื่อนบ้านมาซื้อกินเป็นผักปลอดภัยที่เรา พูดว่า เขาเรียกว่า เกษตรปลอดสารแต่ไม่ได้หลายสารนะคะ บางคนไม่เข้าใจคำว่าหลายสารกับปลอดสารคือ ปลอดสารนี่คือบางทีมันอะ เราอาจจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีบ้างแต่ว่านานๆจะครั้งนึงค่ะแต่ส่วนมากเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะที่นี่ไม่ได้เน้นเคมีค่ะ บางคน ไม่เข้าใจคำว่าปลอดสารถ้าหลายสารคือเราปลูกผัก อีกแบบนึงค่ะแต่ตอนนี้เราปลูกผักปลอดสารไม่ได้หลายสาร ที่ส่วนเรา ก็นำเสนอตอนนี้คือเรามี มะพร้าวที่ออกลูกเป็นหลักที่ว่าสามารถขายได้ ผักที่ว่าขายเป็นหลักอยู่ตอนนี้ก็มี ชะอม ใบมี่
ใคร
ตะไคร้ ข่า พริกไทยอ่อน เอ่อมะนาว
ผักเพกา
ผักเพกาคนมันเราบางทีไม่รู้จัก
สิบห้าไร่
ครับ
เอ่อทุเรียนกี่ต้นนะคะปลูกไว้
ทุเรียนประมาณสองร้อยสามสิบต้นประมาณ
สองร้อยสามสิบต้น
ซึ่งพราวก็ ประมาณสองร้อยต้น
พร้าวสองร้อยต้นนี่คือพร้าวนี่คือรายได้หลัก รายได้หลักคืออะไร
ก็รายได้หลักอยู่ตอนนี้ <laughs> กับผักผักที่ปลูกเป็นรายได้เสริมก็คือได้ทุกวัน
เอามาซื้อปุ๋ยซื้อ
ครับซื้อกับข้าวได้ได้อยู่ในอยู่ในนั้น
ผักมีกี่ชนิดคะ
ผักก็มี เมื่อก่อนจะมีถั่วฝักยาวมีมะเขือมี โหระพามี อ่ากะเพราเกี่ยวว่าเป็นหลักเดียวนะ
ค่ะ
ไอ้ซึ่งกับชะอม ชะอมก็คือหลัก คือได้ทุกวันชะอม
ชะอมนี่กี่ต้นคะเนี่ยที่ปลูกไว้
ชะอมประมาณพันพันต้น
พันต้น
ครับ
ตัดทุกวันนะคะ
ตัดทุกวันจะถ้ารับไปเรื่อยจะตัดตัดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
ทำไมถึงเลือกที่จะปลูกชะอม
ก็มัน ส่วนมันจะจะจะเป็นผักตัดยอด
เป็นผักตัดยอด
เพราะว่ามันมันปลูกซื้อพันธุ์มาครั้งเดียว ในซึ่งเราเก็บได้ตลอด บำรุงรักษาก็คือเก็บยอดได้ได้ตลอดไง แบบกายี่อะนี่ กายี่ก็เราเราจะไม่ ไม่ไม่ไวไวลุไวโดะ เพราะว่าตัดยอดค่าย เนี่ยแบบจะอมพอตัดพอตัดยอดนี่แล้วมันจะเต่งยศออกมาไม่ลาวเต่งยศกับตาตาดอกตาตายศออกมา ในถึงใส่ปุ๋ยรดน้ำมันก็ขึ้นมา
ใช้น้ำเยอะไหมคะพวกพืชพันธุ์
ก็ใช้น้ำเยอะ
อันนี้รดด้วยสปริงเกอร์หมดเลยหรือว่า
ในฐานะเป็นศิษย์เก่ากศน ก็ได้ เป็น เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้กันด้วย ไอ้ซึ่งก็ได้มีนักศึกษาเข้ามาชมเข้ามาเยี่ยมแต่ก็ได้ ให้ความรู้กับนักศึกษา อย่างเช่น การทำปุ๋ยหมัก การทำแกลบดำการทำน้ำส้มคั้นแกลบ เพื่อไปใช้ ในการปลูกผักเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ แล้วก็ มีหลายอย่างเกี่ยวกับ อย่างเช่นการปลูกผักนี้ต้อง ต้องทำอะไรมั่งก็คือต้องการเตรียมดินการเตรียมเม็ดผักเตรียมพันธุ์ในการ การ ใช้ระยะเวลาในการปลูก ปลูกแบบไหนจึงจะได้ผลปลูกแบบไหนไม่ได้ผลก็ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักศึกษา และเป็น แต่นี้ก็ได้เป็นวิทยากร จากการเรียนรู้ ของสามารถฟาร์มเมอร์ คือ ได้ ต่อยอด ให้คนอื่นได้ดูเพื่อกลับไป เป็น ทำไปใช้ในกิจวัตรประจำวันด้วย หากประชาชนทั่วไปจะเข้ามาเยี่ยมชม บ้านสวนศุภรณ์ เพื่อ ดูการปลูกผักการทำสวน
มาเรียนรู้
การเรียนรู้ทั่วไปก็ ให้เข้ามา เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่จะเป็นช่วงเวลาด้วย จะติดตีแปดถึงตีสิบ
เป็นเช้า
แปดโมงแปดโมงเช้าถึงตีสิบ สิบโมง ครับเป็น
ใช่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 
<laughs> แล้วก็
บ่าย
ช่วงช่วงเย็นก็ เป็นบ่ายสามถึง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น แล้วก็ ถ้า จะติดต่อก็มีเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดสี่แปดสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เจ็ด ติดต่อได้โดยตรงเลยครับ หรืออีกทาง <laughs> ผ่านอาจารย์กศน อาจารย์เมมครับ <laughs>